สวัสดีครับ ผมนายนวพร รัตนวราหะ กรรมการบริษัท TBT MOTO กรุ๊ป จำกัด วันนี้ขอมาเรียนชี้แจงตามหนังสือชี้แจง บริษัท TBT MOTO กรุ๊ป จำกัด เรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์การคัดลอกผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง เนื่องด้วยมีแหล่งข่าวในโซเชียลมีเดียและแพลตฟอร์มการขายออนไลน์จากหลายช่องทางในการขายผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องที่เป็นของแท้หรือปลอมของผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง Motul และได้มีการกล่าวอ้างชื่อร้าน TBT MOTO และจัดจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องที่ไม่ได้มีใบรับรองจากเจ้าของผลิตภัณฑ์นั้น บริษัท TBT MOTO กรุ๊ป จำกัด นามร้านค้า TBT MOTO ขอเรียนชี้แจงว่า ทางร้านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับร้านค้าที่จัดจำหน่ายและกล่าวอ้างในชื่อของบริษัทแต่อย่างใด โดยผลิตภัณฑ์ที่บริษัทจัดจำหน่ายทั้งหมดของในนาม TBT MOTO เป็นสินค้าที่ได้รับใบรับรองการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งมีเอกสารแนบท้าย ในขณะเดียวกันนี้ทางบริษัทมิได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้ อยู่ในระหว่างการดำเนินงานการคดี การละเมิดตามกฎหมายราชอาณาจักรไทย ทั้งนี้ขอให้ผู้บริโภคตรวจเช็คข้อมูลในการสั่งซื้อจากทางร้านค้า หรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ว่าร้านค้าที่ท่านเลือกซื้อนั้น เป็นตัวแทนจำหน่ายถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของผู้บริโภคเอง เพื่อไม่ให้เป็นเหยื่อสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับเรื่องนี้นะครับเนื่องจากว่าทางผมเองนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจเลย เนื่องจากว่ามีผลิตภัณฑ์นะครับที่ขายสินค้าผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องของ Motul นะครับและมีการกล่าวอ้างชื่อนะครับในแพลตฟอร์มสีส้มนะครับตอนนี้ที่เป็นกระแสมากในกลุ่มของโซเชียลมีเดียนะครับทางร้านค้านะครับหรือว่าในนามของของผมเองที่เป็นกรรมการบริษัทนะครับจึงขอออกมาแถลงด้วยตนเองนะครับว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเลยในส่วนนี้นะครับและเราไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะครับในส่วนที่มีการ Copy นะครับรายละเอียดสินค้าของเราไปจัดจำหน่ายนะครับตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการดำเนินการไปอยู่ในส่วนของตอนนี้เราแจ้งไปทางกับเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับก็คือ Motul Thailand ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เลยนะครับเราได้ชี้แจงนะครับแล้วก็ได้ส่งข้อมูลทั้งหมดนะครับให้กับทาง Motul Thailand เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของเอ่อที่ลูกค้านะครับตอนนี้มีโทรศัพท์นะครับแล้วก็มีจากช่องทาง inbox เข้ามา ค่อนข้างเยอะนะครับว่า ทางบริษัท TBT MOTO เนี่ยได้ได้โดนมีการกล่าวอ้างนะครับซึ่งต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่เป็นชาว biker นะครับที่มีการแชร์ข้อมูลนะครับว่าแท้หรือปลอม ลงไปในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ ครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับไว้ในณที่นี้นะครับว่า เป็นเป็นการแชร์ข้อมูลที่ดีมากๆนะครับว่า ได้โดนนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับราคาที่เขาขายนะครับตามปกติแล้ว Motul ประเทศไทยนะครับเป็นคนกำหนดนะครับราคาในการจัดจำหน่ายอยู่แล้วนะครับซึ่งทางร้าน TBT MOTO เนี่ยได้ดำเนินการตามมาตรฐานที่ Motul กำหนดนะครับถูกต้องตามกฎเกณฑ์ทั้งหมดนะครับและก็รวมทั้งนี้นะครับเราได้มีใบ Certificate นะครับของเป็นใบรับรองนะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับจากด้านด้านขวาของผมตรงนี้นะครับอ่าก็คือเป็นใบ Certificate นะครับที่รับรองเลยนะครับว่าเป็นสินค้าแท้นะครับเรามีแหล่งที่มาที่ไปและมีช่องทางในการจัดจำหน่ายนะครับ เอ่อเรียนอย่างนี้นะครับร้าน TBT MOTO นะครับ มีช่องทางการจัดจำหน่ายเพียงช่องทางเดียวนะครับของสื่อออนไลน์นะครับก็จะชื่อคำว่า TBT MOTO นะครับ นั่นคือสินค้าที่บริษัทเราจำหน่ายเพียงช่องทางเดียวในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มสีต่างๆทุกๆสีนะครับเราใช้คำว่า TBT MOTO เท่านั้นนะครับรบกวนดูชื่อด้วยนะครับและ โลโก้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่แล้วนะครับว่าคือ เราจะเขียนคำว่า T Thailand B Boy T Thailand เว้นวรรคแล้วก็ M Man O แล้วก็ T Thailand ด้วย O นะครับไม่มีเขาเรียกว่า อักขระเพิ่มเติมนะครับจะใช้ลักษณะนี้นะครับในทุกช่องทางในทุกแพลตฟอร์มแต่ถ้าท่านใดนะครับที่มีความสงสัยและก็อยากจะ ซื้อผลิตภัณฑ์จากจากเรานะครับแล้วก็เอ๊ยยังไม่มั่นใจว่าอันเนี้ยเป็นร้านค้าของเราหรือเปล่านะครับสามารถนะครับ สามารถที่จะ โทรศัพท์หาเราได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ inbox นะครับในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มสีฟ้านะครับหรือแพลตฟอร์มสีส้มต่างๆนะครับสอบถามเราได้ทันทีนะครับ ทางแอดมินของเรานะครับจะพร้อมที่จะส่งข้อมูลให้กับทางลูกค้าเพื่อตรวจเช็คก่อนก่อนที่ลูกค้าจะสั่งซื้อนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่มีข้อมูลในการวิธีการตรวจเช็คนะครับง่ายๆนะครับตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าทางผมเองเนี่ยได้มีการพูดคุยกับทาง Motul Thailand ด้วยนะครับในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของบาร์โค้ดในเรื่องของบาร์โค้ดที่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 หัวขวดนะครับตรงนี้นะครับ บาร์โค้ดเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้านะครับแต่ละล็อตแต่ละแต่ละล็อตแต่ละ serial เนี่ยบางทีเข้ามาไม่ทันแล้วก็เเข้ามาปุ๊บเนี่ยยังบางทีบางตัวเนี่ยไม่มีการอัปเดตนะครับแต่ซึ่งทาง Motul Thailand นะครับได้แถลงให้ผมทราบนะครับแล้วก็ให้มา ประชาสัมพันธ์กับลูกค้านะครับว่าวิธีการตรวจเช็คอีกหนึ่งช่องทางก็คือว่า ให้ถ่ายรูปนะครับ สี่ด้านนะครับ รวมถึงตรงด้านด้านบนด้วยนะครับและส่งไปที่ช่องทาง Official ของ Motul Thailand นะครับแล้วสามารถแจ้งชื่อ ว่าซื้อจากร้านไหน ได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทางบริษัท Motul เนี่ยเขาจะทำดำเนินการ recheck ให้ว่าสินค้านั้นเนี่ยมาจาก Motul Thailand จริงหรือไม่นะครับอันนั้นจะเป็นคำตอบสุดท้ายที่ให้กับลูกค้าได้ทันทีเลยนะครับอันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ลูกค้าไม่มั่นใจนะครับว่าบางทีคือสแกนเข้าไปแล้วนะครับไม่ยอมขึ้นขึ้นมานะครับบางทีเนื่องจากว่าบาร์โค้ดเนี้ยทาง Motul ต่างประเทศเนี่ยเขามีการบล็อกไว้นะครับว่าถ้ามีการสแกนซ้ำ เช่นคืออันนี้ด้วยด้วยด้วยไม่มั่นใจในส่วนหนึ่งนะครับว่าซ้ำกี่ครั้งแต่เขาบอกถ้าเมื่อไหร่มีการสแกน คิว อาร์ Code ไปมากเกินจำนวนที่ Motul กำหนด มันจะไม่ขึ้นว่าเป็นสินค้าแท้แต่มันจะขึ้นว่าเป็นสินค้าที่มี serial number นะครับแต่ถ้าโดยปกติมันจะขึ้นเป็นสีเขียวเลยว่าอันนี้สินค้าแท้มาตรฐานแต่บางล็อตนะครับสติกเกอร์ที่เขามานะครับเขาก็มีการ recheck จาก Motul อีกทีหนึ่งทาง distributor หรือว่าทาง dealer นะครับที่เป็นอย่างผมเนี่ยคือเรามาเนี่ยเราก็มาสแกนอีกทีหนึ่งว่าสินค้าล็อตต่างๆที่มาจาก Motul Thailand เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า พอมันไปถึงลูกค้าเนี่ยบางทีเนี่ยคือการสแกนของลูกค้าไปเนี่ยมันอาจจะเป็น ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่หกปุ๊บเนี่ย คิว อาร์ Code ตัวเนี้ยมันจะบล็อกครับมันจะบล็อกเพื่อไม่บอกว่าตรวจสอบว่าเป็นสินค้าแท้หรือไม่ ฉะนั้นนะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ผมก็เรียนชี้แจงนะครับว่าให้ลูกค้านะครับส่งข้อมูลนะครับถ่ายรูปนะครับแล้วก็พร้อมกับชื่อร้านที่ท่านซื้อนะครับส่งไปหาที่ Motul Official นะครับในช่องทางใดก็ได้นะครับเพื่อเป็นการ recheck นะครับว่า สินค้านั้นน่ะ ถูกต้องแท้หรือไม่นะครับณตอนนี้ผมก็เข้าใจดีนะครับว่ามันค่อนข้างแพร่ระบาดเป็นแบบค่อนข้างที่เป็นตอนนี้เป็นไวรัลมากแล้วก็เป็นกระแสที่น่ากลัวมากๆนะครับฉะนั้นก็คือทางร้านค้าเองเนี่ยทางบริษัทผมเองเนี่ย ก็อยากจะให้ผู้บริโภคที่ได้ฟังวันที่ผมชี้แจงวันนี้นะครับว่า มีวิธีการตรวจเช็คยังไงเพิ่มเติมนะครับและก็ทั้งนี้นะครับอยากให้ตัวแทนจำหน่ายทุกๆท่านนะครับก็คือตัวแทนจำหน่ายทุกๆท่านเนี่ยเขาก็ขายสินค้าแท้เหมือนกับร้านผมเนี่ยแหละครับเขาก็มีใบ cer แบบเดียวกับผมครับฉะนั้นสอบถามเขาได้เลยครับว่ามีใบ certificate แบบนี้ไหมนะครับทุกร้านที่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง Motul นะครับมีใบ certificate ทุกที่ครับ อ่าฉะนั้นวันนี้นะครับทางร้านค้าเองร้าน TBT Moto ในนามของผมเองเป็นกรรมการบริษัทก็ขออนุญาตนะครับมาชี้แจงเพื่อให้ไขข้อข้องใจนะครับในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ผมกำลังเร่งดำเนินการนะครับในการที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์และก็ละเมิดสิทธิทางปัญญานะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็นำมาขายนะครับ ที่เห็นด้วยเนี่ยก็คือได้ดูในคอมเมนต์ของที่มีการซื้อขายกันมาเนี่ยปรากฏว่าบางทีเนี่ยบาร์โค้ดก็ขาดนะครับมี คิว อาร์ code แปะ ข้างข้างขวดบ้างนะครับผลิตภัณฑ์ มีความไม่ไม่เหมือนของจริงบ้างก็ ก็พูดตามตรงนะครับว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ย ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Motul นะครับรอ Motul มาแถลงอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าแต่ละล็อตที่เขานำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ย มีรูปพรรณของขวดเนี่ยที่เปลี่ยนไป เรื่อยๆเหมือนกันนะครับซึ่งเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าตอนนี้ล็อตเนี้ยเป็นแบบไหนคือบางทีมันอาจจะเป็นล็อตในปี สองพันยี่สิบสี่ เหมือนกันแต่มันเป็นล็อตต้นปีล็อตปลายปีนะครับแต่ทั้งนี้นะครับน้ำมันเครื่องนะครับที่ถูกบรรจุภัณฑ์มาแบบเป็น packaging แบบนี้มีอายุในการบรรจุเนี่ยเขาเรียกว่ามีอายุมีอายุเอ่อมีวันหมดอายุเนี่ยคือห้าปีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเอ่อเรื่องของน้ำมันเครื่องที่สดใหม่นะครับร้านเราไม่มีค้างสต็อกแน่นอนเพราะว่าร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ค่อนข้างที่จะอยู่หัวหัวของแพลตฟอร์มต่างๆอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องนะครับรวมถึงคือฝากถึงน้ำมันเครื่องที่มาเป็นผลิตภัณฑ์จากเยอรมันด้วยเช่นกันนะครับก็คือจากผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง Liqui Moly นะครับน้ำมันเครื่อง Liqui Moly เราก็ได้เป็นตัวแทน จำหน่ายนะครับที่อยู่ในย่านของเรานะครับแล้วก็มีใบ Certificate ถูกต้องรับรองถูกต้องมาเช่นเดียวกันนะครับทั้งสองแบรนด์นี้นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องตามกฎหมายและขายบนแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ขายในพื้นที่บริเวณของ area ของเรา นะครับสินค้า พวกนี้นะครับ ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า ถ้าไม่มั่นใจนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ หก แปด หก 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 เก้า นะครับหรือช่องทาง ไลน์ แอดนะครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับฉะนั้นแล้วสามารถที่จะพิมพ์เข้ามาคุยกับทางร้าน TBT Moto ได้ทันทีนะครับว่า มีข้อสงสัยมีต้องการข้อมูลด้านใดเพิ่มเติมนะครับฉะนั้นนะครับแอดมินทุกคนนะครับหรือว่าฝ่ายขายของผมทุกคนนะครับมีการ training Product นะครับและสามารถให้ข้อมูลลูกค้าได้นะครับอย่างถูกต้องและครบถ้วนแน่นอนนะครับทั้งนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับในเรื่องของ สินค้าแท้สินค้าปลอมนะครับก็ช่วงนี้กระแสแรงมากนะครับให้โปรดระวังด้วยนะครับเป็นห่วงนะครับขอบคุณนะครับ